สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การออกจากเรือน การไม่ครองเรือนเป็นสุขอย่างยิ่งจริงหรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ชวนคุยสนทนาเนี่ยก็เป็นธรรมะที่เรียกว่า มาจากการปฏิบัตินะไปสู่การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่าบ้านเรือนนี้วุ่นวาย นะคือครอบครัวนี้วุ่นวายนะโดยเฉพาะครอบครัวที่ไม่รู้จักศีลธรรม ไม่มีหิริโอตตัปปะนะไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรม บูง่ายเป็นครอบครัวที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดนะว่าบาปบุญไม่มีสวรรค์นรกไม่มีมรรคผลนิพพานไม่มีก็ไม่สนใจนะในเรื่องของศาสนา ไม่สนใจในเรื่องของการเจริญสติภาวนาของการเจริญสติปัฏฐานสี่นะของการอยู่บนเส้นทางของศีลธรรมนะของหิริโอตตัปปะ นะเพราะฉะนั้นครอบครัวแบบนั้นเนี่ยโดยมากจะเป็นครอบครัวที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ใช้อารมณ์นะครับเหนือเหตุผล นะใช้ตัณหาคือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเหนือสติปัญญา เพราะฉะนั้นครอบครัวอย่างนั้นอยู่แล้วก็วุ่นวายนะอยู่แล้วก็ไม่มีความสุข ซึ่งก็จะแตกต่างจากครอบครัวที่รู้นะเรื่องของ บุญบาปนะรู้ในเรื่องของสวรรค์นรก รู้ในเรื่องของ การ ที่ควรจะทำดีต่อกันนะการพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลนะด้วยความเข้าอกเข้าใจนะต่อกัน ใช้สติปัญญานะมากกว่าตัณหานะครับก็คือครอบครัวที่โดยมากแล้วเจริญสติภาวนานะเจริญสติปัฏฐานสี่นะก็จะ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในหิริโอตตัปปะเหมือนครอบครัวแบบนั้นก็เป็นครอบครัวที่เหมือนเทวดานะ ก็อยู่แล้วก็จะพบความสุขเนี่ยนะมากกว่าความทุกข์นะซึ่งต่างจากไอ้ครอบครัวประเภทแรกที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีสติปัญญาเลยก็อยู่กันด้วยการกัดฉีกทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นนะแล้วสุดท้ายก็บางทีก็ทำร้ายกันนะที่เห็นในข่าวนะสุดท้ายก็กลายเป็นครอบครัวแบบเปรตผีไปนะไม่ใช่ครอบครัวของเทพเทวดา ครอบครัวของเทพเทวดานี้ก็เรียกว่าอยู่กันด้วยความผาสุกนะอยู่กันด้วยศีลด้วยธรรม อยู่กันด้วยการพูดคุยนะด้วยความมีเหตุมีผลนะของการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะก็พูดง่ายคืออยู่กันด้วยบุญนะมากกว่าที่อยู่กันด้วยบาปถ้าเป็นครอบครัวของเปรตผีเนี่ยก็อยู่กันด้วยบาปอกุศลมากกว่านะถ้าเป็นครอบครัวเทพเทวดาก็อยู่กันด้วยบุญกุศลมากกว่านั่นเองนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะ ท่านคิดว่าการออกจากเรือนไม่ครองเรือนเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งจริงหรือไม่นะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าเราลองดูข่าวเหมือนกัน บางคนเนี่ยนะไม่ได้ครองเรือนนะ เพราะว่าไปบวชนะไปบวชเป็นภิกษุ นะไม่ได้ครองเรือน นะแล้ว เป็นสุขอย่างยิ่งจริงไหม ก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่จริงนะ ถ้าเราไปดูข่าวเราจะเห็นว่าภิกษุบางหมู่บางเหล่าเนี่ย ซึ่งผิดพระธรรมวินัย ไม่เคารพพระธรรมวินัยนะละเมิดสิกขาบท นะบางท่านนี่ปาราชิกนะ ไปเสพเมถุนนะไปลักขโมยทรัพย์นะของที่ชาวบ้านเขามาทำบุญกุศล นะไปเปสีกาก็มีนะเอาไปเล่นพนันก็มีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นภิกษุเหล่านี้เนี่ยเป็นภิกษุที่เรียกว่าปาราชิกแล้วแหละพ้นนะหมดสภาพจากความเป็นภิกษุแล้วด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังทนอยู่ นะพยายามอยู่ทนอยู่ นะหน้าด้านอยู่เขาก็เรียกเหล่าพวกนี้ว่าอลัชชี นะพวกหน้าด้านนั่นเองนะ เพราะเราสังเกตนะครับว่าที่บอกว่าการออกจากเรือนไม่ครองเรือนเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ย มันก็แล้วแต่ นะว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า ถ้าเราอยู่ในครอบครัวครัวเรือนนะที่เป็นเหมือนเปรตผีไม่มีศีลไม่มีธรรม นะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนะไม่เจริญสติภาวนา นะไม่เจริญสติปัญญานะอยู่กันด้วยการกัดฉีกทะเลาะวิวาทเบาะแวงเนี่ย การออกจากเรือนนะไม่ครองเรือนนะครับแล้วไปบวชเป็นภิกษุ นะถ้าไปบวชแล้วอยู่ในพระธรรมวินัยนะอยู่ในสำนักนะที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย นะมันก็จะลดความเดือดร้อนวุ่นวายนะจากครอบครัว นะจากการทุศีลนะของคนในครอบครัวของคนใกล้ตัว ถ้าอย่างนั้นนะจริง นะการออกจากเรือนไม่ครองเรือน นะจากครอบครัวเปรตผีอย่างเงี้ย นะไป บวช นะไปเป็นนักบวชไปเป็นภิกษุนะซึ่งเคร่งในพระธรรมวินัยไปสู่สำนักปฏิบัติที่ถูกต้อง อันนั้นเห็นด้วยนะว่าจะเป็นสุขอย่างยิ่งเลย นะแต่ในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าท่านอยู่ในครอบครัวที่ดีอยู่ในศีลในธรรม นะอยู่ใน ฮิริโอตปะ นะเป็นครอบครัวที่รู้จักบาปบุญคุณโทษนะรู้ว่า ควรจะเจริญสติภาวนานะควรที่จะเจริญสติปัฏฐานสี่ นะควรที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางอริยมรรคมีองค์8นะ อยู่กันด้วยความผาสุกนะทางครอบครัวก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรม นะถ้าอย่างนั้นเนี่ย นะแล้วไปออกบวชนะดันไปเข้าผิดสำนักนะไปอยู่สำนักเรื่องเจ้าอาวาสเนี่ยนะเป็นภิกษุผู้ทุศีลนะผู้ที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัย นะครับไปสอนผิดผิดคำสอนผิดผิดนะนำพาการปฏิบัติผิดผิด ถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะเป็นครอบครัวที่มีศีลมีธรรมมีหิริโอตตัปปะรู้จักการเจริญสติภาวนารู้จักการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ครอบครัวเหล่านั้นดีไม่ดีนะมีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผล นิพพานได้ด้วยนะซึ่งต่างจากการไปเข้าสู่สำนักผิดๆนะ ไปเจอเจ้าอาวาสไอ้เจ้าคณะอะไรต่างๆที่เห็นข่าวอะนะไปเสพเมถุน นะไปล่วงละเมิดทางเพศบางทีไปล่วงละเมิด นะไอ้ อะไรอะเมียชาวบ้านนะลูกชาวบ้านเขานะเดือดร้อนนะลักขโมยทรัพย์นะในวัดนะเอาไปเปสาวไปดูคลิปสาวอาบน้ำ นะซึ่งเป็นภาพอันอุบาทนะซึ่งภิกษุซึ่งควรเคารพในพระธรรมวินัยอย่างยิ่งเนี่ย แต่กลับละเมิด และไม่สนไม่แคร์ด้วยนะ ใครจับได้อะไรก็จะหน้าด้านต่อไปนะจะครองผ้าเหลืองต่อไป ก็กลายเป็นอรัชชีนะผู้หน้าด้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้น การออกจากเรือนนะไม่ครองเรือนแล้วไปบวชอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นสุขอย่างยิ่งนะแต่กลายเป็นทุกข์อย่างยิ่งไปเข้าสำนักแบบเนี้ยสำนักซึ่ง ไม่ได้ประโยชน์เลยเลย นะการบวชในผ้ากาสาวพัสในผ้าเหลืองไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย นะมีแต่บาปกรรม นะหนักกว่าชาวบ้านฆราวาสอีก เพราะว่าผู้ที่ทุศีลไม่เคารพในพระธรรมวินัยนะและยังหน้าด้านนะอยู่ นะในการผิดพระธรรมวินัยนะอย่างบางท่านนี่ถึงปาราชิกละก็ยังหน้าด้านที่ยังไม่สึก นะปฏิเสธทุกอย่างนะก็ยังจะฝืนอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบาปกรรมหนักมาก นะพวกที่ออกบวชนะบวชแล้วไม่ได้เรื่องได้ราวแบบเนี้ยก็บาปกรรมหนักมาก นะก็สู้ผู้ที่ครองเรือนไม่ได้นะผู้ที่ครองเรือนอยู่ในศีลในธรรมนะครับ ทั้งครอบครัว นะก็มีศีลมีธรรมมีหิริมีโอตตัปปะนะเจริญสติปัฏฐาน4เจริญสติภาวนานะครอบครัวแบบนั้นน่ะดีไม่ดีนะทางครอบครัวเนี่ยอาจจะสามารถบรรลุธรรมได้เป็นพระอริยบุคคลนั่นเลยนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวเกินเลยไปนะในครั้ง พุทธกาลก็มี อย่างครอบครัวของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเห็นไหม ท่านก็ไม่ได้ออกบวชนะท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยท่านเป็นพระโสดาบันนะอยู่ครองเรือน นะท่านก็มีบุตรชายแรกๆบุตรชาย นะก็เกเรหน่อยท่านก็เป็นห่วง นะก็ใช้กุศโลบายนะให้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าโดยการจ้างเงินไป ให้ไปฟังธรรมถ้าวันนี้จดจำคำสอนพระพุทธเจ้ากลับมาได้มาเล่าให้ฟังเนี่ย นะเดี๋ยวจะให้เงินนะแรกๆลูกชายท่านก็ไปฟัง ฟังไปฟังมานี่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเลยเห็นไหมในครอบครัวของอริยะบุคคล นะต่อมา เขาเรียกว่า บุตรีท่านน่ะก็เสียชีวิตนะด้วย เจ็บป่วยนะ แต่วันนี้ก่อนเสียชีวิตเนี่ยบุตรีท่านก็เรียกท่านว่าน้องชาย ท่านก็ตกใจทำไมเรียกพ่อว่าน้องชายก็นึกว่าเอ๊ะฟั่นเฟือนหรือเปล่านะเวลาใกล้จะเสียชีวิตอาจจะสติฟั่นเฟือน ก็เลยไปทูลเล่าพระพุทธเจ้าฟังพระเจ้าบอกอ๋อไม่ใช่นะบุตรีท่านเนี่ยเป็นพระอริยบุคคลแล้วนะเป็นขั้นสูงกว่าท่านอีกเป็นพี่สาวทางธรรมของท่านนะเป็นพระสกิทาคามีนะจึงเรียกพ่อว่าน้องชายน้องชายแปลว่าเป็นน้องชายทางธรรมนะ บุตรีของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยเป็นพี่สาวทางธรรมของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีซึ่งเป็นเพียงแค่พระโสดาบันเห็นไหม ก็กลายเป็นครอบครัวแบบนี้ไหมกลายเป็นครอบครัวของพระอริยบุคคลได้เหมือนกันนะ เพราะนั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยมุ่งออกบวชไปบวชแล้วนี่นะดูตามข่าวเป็นภิกษุนะซึ่งละเมิดพระธรรมวินัยกลายเป็นอลัชชีไปนะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับมันการออกจากเรือนไม่ครองเรือนเป็นสุขอย่างยิ่งจริงหรือไม่ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่มันเป็นเปรตเป็นผีนะอยู่กันด้วยความทุศีล นะด้วยตัณหาไม่ได้อยู่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยหิริโอตตัปปะด้วยสติปัญญาแล้วเนี่ย นะแล้วเมื่อเราออกจากเรือนไม่ครองเรือนไปบวชในสำนักที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะเคารพพระธรรมวินัยนะเป็นสุขอย่างยิ่งจริง นะเพราะว่าเป็นหนทางที่จะไปสู่ความหลุดพ้นนะมรรคผลนิพพาน แต่ในทางตรงกันข้ามนะถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายบุตรหลานเนี่ยเป็นคนมีศีลมีธรรมมีหิริโอตตัปปะ รู้ความสำคัญของการเจริญสติปัฏฐานสี่นะรู้ประโยชน์ของการเจริญสติปัฏฐานสี่นะเพื่อไปสู่เป้าหมายนะอริยสัจธรรมนะมรรคผลนิพพานเนี่ย นะแล้วก็เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมมีหิริโอตตัปปะ นะท่านอย่างนั้นนะท่านอยู่ในเรือนก็ได้นะท่านสามารถเจริญสติภาวนาอยู่ในเรือนก็ได้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานในเรือนก็ได้ นะก็ไม่ต้องไปออกบวช นะไม่ต้องออกจากเรือนไม่ต้องไม่ครองเรือนก็ได้ นะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ย นะเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ เหมือนกับมีความใฝ่ฝันนะอยากบวช ปรากฏว่าออกไปนี่ปรากฏไปเจอผิดสำนักบ้างสำนักที่สอนผิดนะสำนักที่เจ้าอาวาสเจ้าคณะนี่กลายเป็นอรัชชีทุศีลไปไม่เคารพในพระธรรมวินัยนะแต่เปลือกนอกเนี่ยจะดูสมณศักดิ์ดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะดูแล้วแบบดูดีอ่ะ นะบางคนนี่ออกบวชไปปรากฏอ้าว เจ้าอาวาสนี่โอ้โหอรัชชีดีๆนี่เอง นะผิดศีลผิดธรรม นะปาราชิกแล้วนะไปเสพเมถุน นะไปลักขโมยทรัพย์นะของชาวบ้านที่ว่าทำบุญนะไปเปสาวไปดูคลิปโป๊อย่างเงี้ยนะ อะไรประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกแยะให้ดีนะ การประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันทำได้ทุกการสถานที่นะอยู่ในบ้านเรือนก็ทำได้นะพระอริยบุคคลไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ นะพระอริยบุคคลอยู่ที่จิต นะจิตผู้ใดที่เจริญสติปัฏฐาน4นะเจริญสัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรค8นะได้ถูกต้องตรงทางนะถึงความบริบูรณ์แล้วเนี่ย ก็สามารถบรรลุธรรม นะก็เรียกว่าได้มรรคผลนิพพานเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าในชาวบ้านฆราวาสอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันมีภารกิจในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีวิต ซึ่งเป็นภารกิจที่หนักสำหรับชาวบ้านฆราวาสซึ่งต่างจากภิกษุ ภิกษุเนี่ยหน้าที่ตรงเลยก็คือการไปถึงอริยทรัพย์ไปถึงโลกุตตรธรรม ไปถึงมรรคผลนิพพาน นะการเป็นอยู่จึงให้ชาวบ้านนะฆราวาสเลี้ยงดูนะท่านก็ออกบิณฑบาต วันไหนไม่ต้องการรับอาหารก็ไม่บิณฑบาตนะบางท่านก็ถือธุดงควัตรเคร่งนะเพื่อจะอดอาหารเพื่อจะเร่งการภาวนานะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงต้องรู้เป้าหมายกัน นะไม่ใช่ว่าโอ้มุ่งจากบางคนเนี่ยออกบวชแล้วกันนะอยากบวชว่าติดเครื่องแบบบางคนคิดว่าโอ้ยการบวชนี่ได้บุญเยอะ นะเข้าไปบวชแล้วอยู่ในผ้าเหลืองได้บุญเยอะ บุญจริงๆมันอยู่ที่จิต นะบุญกุศลจริงๆอยู่ที่จิตมันไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลือง นะบางคนไปบวชอยู่ในผ้าเหลืองเห็นไหมแล้วสุดท้ายกลายเป็นอะไรเป็นอลัชชี บาปหนักกว่าชาวบ้านฆราวาสอีกนะ เพราะฉะนั้นการเจริญสติภาวนาไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ นะอยู่ที่ว่าใครเนี่ยนะนำคำสอนพระพุทธเจ้าคือเรื่องของสติปัฏฐาน4เนี่ยนำมาเจริญนะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม นะไม่ใช่อยู่ในเครื่องแบบนะ แต่คนไทยยังติดอย่างนี้อยู่เยอะมาก นะว่าบวชแล้วได้บุญบวชแล้วได้บุญ นะแต่บวชไปแล้วรู้ไหมว่าถ้าไม่เคารพในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด นะไม่เจริญสติภาวนานะในเครื่องแบบเนี่ย แล้วไปละเมิดพระธรรมวินัยโดยเฉพาะพระธรรมวินัยข้อที่หนักๆนะอย่างปาราชิกสังฆาทิเศษเนี่ย มันมีบาปกรรมเยอะ นะเพราะอยู่ในเครื่องแบบมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเครื่องแบบของพระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแบบอย่างของการดำเนินมาท่านจึงบัญญัติไงนะพระธรรมวินัยเป็นศีลที่ผิดแล้วอาบัติหนักปาราชิกนะเป็นศีลที่ผิดแล้วหนักรองลงมาอย่างสังฆาทิเศษอะไรประมาณนี้นะลงมาไล่เรื่อยๆ เพราะนั่นแหละ นะเครื่องแบบคือเครื่องหมายของพระพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นผ้ากาสาวพัสก็คือธงชัยของพระอรหันต์ นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเหมาะควรนะสมกับความเป็นพระอรหันต์ที่สุดก็อยู่ในเครื่องแบบนั่นเองนะเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ให้ได้ข้อคิดไปเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้เป็นการออกจากเรือนไม่ครองเรือนเป็นสุขอย่างยิ่งจริงไหมก็มีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริง นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ